สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เจอกันช่วงเที่ยงๆรับกับเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ใส่เสื้อลายดอกกันนะ สวยงามวิบวับมาก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราเจอกันก็เป็นวันที่ 11 นะคะ เมษายนปี 2565 วันนี้ก็มีนะคะ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นรุ่นที่อยู่ข้างหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น หัวเดียวนะคะ ใส่โครงแหนบเพลานะคะ สเปคโปรข้างหลังก็ใส่เป็น แม็กบรรทุกแบบหล่อๆแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนค่ะไปรับชม detail รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในของเขาพร้อมๆกันสำหรับคันนี้ราคาเฉพาะตัวรถอยู่ที่ 595,000 บาทนะคะ จบครบพร้อมวิ่งทำเงินกันเลยทีเดียวนะคะสเปคแบบนี้นะ เราก็จะใส่แบบนี้ให้เลยนะ โครงแหนบเพลานะคะ แถมประกันเชิงพาณิชย์ให้นะคะ จดทะเบียนรับรองวิศวะให้ด้วยเนาะ ก็สำหรับแบบนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มจบครบออกจากศูนย์รุ่นนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ออกรถจ่าย คันนี้อยู่ที่ 23,000 บาท ออกรถจ่าย 23,000 บาทเน้นย้ำเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยนะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 10,095 บาท 7 ปี 84 งวดนะคะ สนใจก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะ หรือนะคะจะทักหาปีใหม่ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าทักมาไม่ได้ตอบอาจจะติดภารกิจนู่นนี่นั่น แต่จะพยายามนะคะ ตอบ inbox ลูกค้าทุกท่านนะอ่ะพูดมาสักยาวเดี๋ยวเราไปรับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ กับ Spark 3.0S ใส่โครงแหนบเพลาสเปคโปรนะคะ จบครบพร้อมวิ่งทำเงินแบบนี้หล่อๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไปกันค่ะ นี้นะคะ Spark 3.0S ค่ะ ใส่โครงแหนบเพลานะคะ แม็กบรรทุกล้อหลังจบครบพร้อมวิ่งทำเงินออกจากศูนย์นะ คันนี้สีขาวราคาค่าตัวนะคะ เฉพาะตัวรถอยู่ที่ 595,000 บาทนะคะ ก็ใส่โครงแหนบเพลาแบบนี้ก็ จบครบนะคะ ออกจากศูนย์ อันนี้ก็คือรอส่งมอบในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ กับรุ่นนี้นะคะ มาดูในส่วนของโครงนะคะ โครงก็แบบมาตรฐานแบบนี้ให้เลยนะ ในส่วนของล้อเดิมค่ะ ก็จะเป็นนะคะเพลาเนาะล้อแม็กแบบนี้ตัวนี้ล้อเดิมที่มาจากโรงงานเราคืนให้ลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กบรรทุกล้อหลัง ตัวนี้ก็คือ ใส่เป็นแม็กบรรทุกของโปรนะคะ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ตั้งแต่3 ตันขึ้นไปเนาะ ก็เป็นแม็กสีทองตัวนี้ลูกค้าเลือก เองนะคะยางตัวนี้ก็จะใส่ไปยางมิชลินนะคะ ตัวนี้เบอร์ยางอยู่ที่ 225/75 R15 นั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของสเปคช่วงล่างนิดหนึ่งนะคะ แหนบนะคะ เสริมมาแน่นๆเลยนะ จัดไปนะคะ ด้วยช่าง ของศูนย์นะคะ ฝีมือแบบได้รับมาตรฐานการฝึกอบรมมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็ใส่ไปแน่นๆ แล้วก็ ในส่วนของโช้คนะคะ ก็จะเป็นของโปรนะ แบบนี้เปลี่ยนเพลามาแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเพลาที่ สำหรับการบรรทุกโดยเฉพาะนะ แบบนี้นะคะ ใส่โครงนะคะตัวนี้ก็เอาง่ายๆด้านล่างของเรานะส่องนิดนึง จะใส่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าดามนะคะ ดามกระบะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมด้านนี้ นี่ เสริมเหล็กนะคะเพื่อการบรรทุกน้ำหนักนั่นเองเนาะ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ก็จะเสริมในเรื่องของตัวนี้ ล็อกเผื่อบรรทุกหนักๆนะคะ แน่นๆเน้นๆไปเลยเนาะไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะก็ สวยงามนะคะเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัวรถของเขา ตัวนี้ถ้าไปใส่แม็กคู่หน้าเพิ่มเติมก็ถือว่าจะหล่อมากกว่านี้นะตัวนี้ออกรถจ่ายอยู่ที่ 23,000 บาทได้สเปคแบบนี้เน้นๆไปเลยนะคะจบครบพร้อมวิ่งออกจากศูนย์แถมประกันเชิงพาณิชย์ให้นะคะจดทะเบียนรับรองวิศวะให้ของแต่งแถมไม่ว่าจะเป็นพวกฟิล์มแม็ก liner กันสาดอะไรทุกอย่างแถมให้จบครบเลยไม่มีอะไรจ่ายเพิ่มขอให้ทำสัญญาผ่านนะคะ <laughs> ทำสัญญาผ่านจบตามโปรนี้แน่นอนนะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมโลโก้ Spark ตัวนี้เป็นสติกเกอร์อยู่นะไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างซ้ายขวาส่วนล้อหน้านะคะนี่จะเป็นล้อจากโรงงานนะคะเป็นล้อ Bridgestone นะคะล้อเหล็กจากโรงงานเบอร์ยาง 215/70 R15 นะคะ มาดู detail ในส่วนของตัวรถนิดนึงนะโฉมหน้า กระจังหน้าของเขาจะเป็น double dimension สีดำแบบนี้นะคะเป็นสี two-tone นะจะมีลักษณะเป็นสีดำ metallic ตัดกับสี เทาด้านแบบนี้ค่ะโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่โดดเด่นมากกระจังหน้าสีดำนะคะตัวรถเป็นสีขาวถือว่าตัดกันได้ลงตัวงามโดดเด่นมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะ ไฟหน้าก็จะเป็นหลอด multi-reflector นะคะ แสงของเขาจะเป็นแสงสีเหลืองค่ะก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนเนาะ รุ่นนี้นะเป็นเกรด S ค่ะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่จะมีช่องสำหรับให้ลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เนาะนี่จะเป็นไฟเลี้ยวที่ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะคะ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนค่ะรับกับในส่วนของช่องใส่ไฟตัดหมอกแบบนี้หล่อๆสำหรับในเรื่องของช่วงล่างอีซูซุของเราแน่นๆนะคะ แน่นมากดูด้านในนิดนึงค่ะ นี่เป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมปุ่มควบคุมออกแบบมาใหม่ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ คอนโซลรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะแอร์แบ็กขวาและด้านซ้าย เครื่องเล่น1ดินนะคะใส่ CD USB MP3 ได้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ manual 6 speed ค่ะเวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือคล้องวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้าเข้าตำแหน่งเดียวกับ เกียร์หนึ่งเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้เดือนเมษาอากาศร้อน <laughs> หายใจไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง <laughs> ถัดมาต่อค่ะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะไวนิลนะคะสีดำแบบนี้แยกอิสระ 60-40 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ เครื่องยนต์นะ รุ่นนี้นะคะ Spark 3.0S นะก็เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่190 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ ก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะเซ็นเซอร์ ABS EBD BA ค่ะซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกตั้งแต่ปี 2020 มานะคะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะเขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ไงบ้างคะกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Spark 3.0 นะคะใส่โครงแหนบเพลาจบครบพร้อมวิ่งทำเงินแบบนี้นะคะสเปคยี่ห้อโปรนะคะในส่วนของช่วงล่างโครงแหนบเพลานะคะตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กโปรด้วยนะคะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ 3-4 ตันกันเลยทีเดียวนะคะแบบนี้ออกรถจ่ายที่ 23,000 บาททำสัญญารับรถแบบนี้ไปเลยนะคะแถมในเรื่องของ ประกันชั้นหนึ่งเชิงพาณิชย์ให้นะคะรับรองวิศวะให้ด้วยเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะตามที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่นะคะตาแบบนี้นะคะสามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยก็สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะบ๊ายบายจ้า